สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูบอนสีนะคะ มีตั้งแต่ไซส์ baby ไซส์กลางไซส์ใหญ่นะคะ ส่วนที่เพื่อนๆได้เห็นตรงหน้านี้นะคะ จะเป็นบอนที่มีลูกค้ามาคัดเอาไว้แล้วนะคะ รอลูกค้ามารับอีกทีนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกุมภกันนะคะ กุมภกันไซส์กลางนะคะ สียังไม่ค่อยกัดดีเท่าไหร่นะคะมีไก่สุดสงวนนะคะ แล้วก็พวกฮองเฮานะคะ ไก่นะคะ นี่มีไก่แบบกำลังเริ่มกัดสีแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นพระนารายณ์นะคะ กลุ่มนี้นะคะก็จะมีแม่ค้ามารับนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเพชรพันล้านนะคะ อันนี้ก็มีลูกค้าได้จองแล้วเหมือนกัน คือเราจะแยกกลุ่มเอาไว้ให้เขาเลยนะคะ ทางด้านนี้ก็มีเหมือนกัน อันนี้จะเป็นเบบีหน่อยก็ไม่ถึงขนาดเบบีนะคะต้นนี้ ทางด้านนี้นะคะ จะเป็นมัคควานนะคะ อันนี้จะเป็นขุนศรีนี่นะคะ จะคล้ายๆกับนางไหม ขุนศรีวิชัยนะคะ ไม่ใช่นางไหมนะคะ เบบี ด้านนี้จะเป็นสหดิชะนะคะ แล้วก็จอมทัพค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะก็จะเป็นกุมภกันนะคะ แล้วก็ต้นเดี่ยวต้นนู้นเลยจะเป็นสอพิญญานะคะ สอพิญญาจะลักษณะใบจะสีสดนะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นกรุงไกเซอร์นะคะ นี่สองกระถาง อันนี้ไก่ราชาวดีนะคะเพื่อนๆ กัดสีแล้วนะคะ แต่ยังไม่เต็มใบมากนะคะ กลุ่มนี้ก็มีลูกค้าได้จองเอาไว้แล้วนะคะ อันทางด้านเนี้ยสามกระถางนี้จะเป็นอีกท่านหนึ่งนะคะ ส่วนกล่องนี้นะคะก็จะเป็นอีกท่านหนึ่ง ทางนี้ก็อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่จองเอาไว้นะคะ แล้วก็กลุ่มนี้ก็อีกท่านหนึ่งนะคะ ส่วนทางด้านนู้นนะคะ ลูกค้าได้จองไว้เหมือนกันแต่ว่ายังไม่มาดูของเนาะ ก็สั่งเอาไว้เหมือนกันนะคะไปก็มีอันนี้พวกสอพิญญานะคะ อันนี้มีคนจองไว้หมดแล้วแต่ว่ายังไม่มาคัดต้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็พวกกุมภกันนะคะ อันนี้จะเป็นหนุมานจองถนนนะคะ นี่นะคะสำหรับไซส์ baby แต่ก็ไม่ถึงกับ baby มากนะคะ อันนี้ก็กลางๆแล้วแหละ บอนไซส์นี้นะคะ ก็จะมีหลายราคานะ อย่างที่เราขายอันนี้ก็ประมาณ 350ถึง380 นะคะ ส่วนกุมภกันทางด้านนี้นะคะ ก็ 350 นะคะ ก็กำลังเริ่มกัดสีเลยนะคะ อันนี้สอพิญญาเราจะเหลือแค่นี้เองนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าของตอนนี้เราออกไม่ทันนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้อีกทีนึงปล่อยได้อีกทีนึงก็ประมาณเกือบเดือนกุมภานะคะ ประมาณกุมภานี่ได้แบบวางขายเยอะแน่นอนนะคะ
ส่วนทางด้านนี้นะคะ
ก็จะเป็นไม้แยกหน่อที่เราแยกเอาไว้นะคะ ทางด้านนี้ไม่ได้ขายนะคะ แยกเอาไว้ทำพันธุ์อีกทีนะคะเพื่อนๆ ก็มีหลายตัวอยู่นะคะ ตัวนี้ไม่รู้ชื่อค่ะ แต่ว่าเป็นบอนน่าจะอยู่ในตับ รามเกียรติ์อะไรสักอย่างนะคะ อันนี้แม่สร้อยสังวาลนะคะ แต่ตัวนี้สวยนะ แต่ไม่รู้ชื่อนะคะ มีทั้งบอนเก่าบอนใหม่เท้าพันตาพรหมฤาษี แล้วก็มัคควานนะคะบ่อเงินมีหลายตัวอยู่นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะมีเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีไม้ใบปนกันอยู่ด้วยนะคะ จะเป็น ที่ลำไรหน่อยตรงนี้นะคะ ผู้ด่างงาช้างค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆนะคะ มาชมบอนสีไซส์ baby นะคะ ที่เราจัดจำหน่ายให้กับลูกค้านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ